ทานไก่ค่ะ มีซอสพริก มีซอสพริกนะคะ แล้วก็ ไก่ยั่วๆค่ะ ไก่ยั่วๆนะคะ ร้อนๆหอมๆค่ะ ร้อนหอมๆก็มีเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายก็แค่มันฝรั่งนะคะ ทอดเองกินเองก็ได้ค่ะ ไม่ต้องซื้อ ถ้าคนขยันนะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาจะได้ทอดหรอกค่ะ ทอดก็ไฟฟ้าก็กระฉูดเลยค่ะ เพราะว่าก่อไฟไม่ได้ ถ้าก่อไฟได้นี่ก่อไฟธรรมชาติแล้วก็ทอดเลย นี่นะคะ แล้วก็มีซอส มีเฟรนช์ฟราย ชาไข่มุกกินหรือยังคะ นี่นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามช่องพี่บ่าวสาวนุ้ยค่ะ เรามาโชว์อาหารการกินนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามเรานะคะ โอเคค่ะ ไปก่อน บ๊ายบาย